แตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยพี่สวยแตกหนึ่ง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 สวยพี่สวยแตกหนึ่งสวยพี่สวยแตกหนึ่งสวยพี่สวยแตกหนึ่ง
สวัสดีครับสุดหล่อสุดสวยทั้งหลายนะจ๊ะวันนี้มาพบกับผมเฮียบิ๊กโชซอร์เรอเมเซอร์บิ๊กนะจ๊ะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Soccer Striker ในค่าย micro gaming นะทุกคนนะ วันนี้ผมก็ทุนมา 500 บาทนะแต่วันนี้ผมจะเล่นแบบว่า ไม่เอาแจ็คพอตละเอากำไรออกแล้วดีกว่าเอาแจ็คพอตแม่งโดนมา3ไม้ 3-4 รอบละมา วันนี้เราเอาใหม่นะขอ reset ตัวเองก่อนนะมาครับก่อนจะเริ่มฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะจิว มาเลยขออนุญาตนับหนึ่งไป โอเคขออนุญาตวันนี้มันระดับสโมสรนะทุกคนนะ ขออนุญาตโดนเซฟไม้ที่2ไอ้สัตว์เอ้ย ขออนุญาตนับหนึ่งต่อ ขออนุญาตโดนเซฟไม้ที่2ต่อมึงก็ไปเหนียวจังวะทำทรงเหนียวซะแล้วเนี่ย นับหนึ่งนะฮะ ไม้2อีกแล้วเหรอ นับหนึ่งต่อฮะ นับสองเนี่ยเหรอเอากูจังอะนับหนึ่งฮะ นับสองฮะ นับสามโดนอีกแล้วฮะ ไม่ไวจังวะ ขออนุญาตนับหนึ่งฮะ ไม่ใช่ละ เชียนี่ไม่โกงกูละ ไม้สองมึงเหนียวไปวัยรุ่น ไปทางไหนก็ถูกไอ้เย็ดเป็ด นะขออนุญาตนับหนึ่งฮะ โอ้โหอันนี้นี่ลดแล้วนะมันยังเหนียวอีกเหรอ ขออนุญาตนับหนึ่งฮะ ขออนุญาตนับสองครับ พุ่งตามไหมขออนุญาตนับสามครับจะพุ่งตามหรือยัง ขออนุญาตตรงกลาง เย็ดลู่ นับหนึ่งฮะ ขออนุญาตนับสองครับ ขออนุญาตนับสามต่อไปนะ ขออนุญาตนับสี่ต่อนะ ขออนุญาตนับห้าฮะ จะเอาหกดีวะหรือว่า cash out ก่อนดีวะทุกคน ขออนุญาต cash out ก่อนนะครับขอ เอาทุนกลับมาก่อนนะทุกคนนะ ขออนุญาตนะขออนุญาต โอเคตามหาทุนต่อนะทุกคนนะตอนนี้เราโดนไปตอนแรกนะ ขออนุญาตนับหนึ่งนะฮะ นับสองต่อนะฮะ นับสามโดน ถ้าทรงช้าโดน นับหนึ่งนะฮะ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม นับหนึ่งนะฮะ นับหนึ่งนะฮะเอ้ยนับสองนะฮะ นับสามนะฮะพุ่งตามหรือยัง นับสี่นะฮะพุ่งตามหรือยังขอตรงกลางได้ไหม โหมันตรงกลาง5ไม้ติดเลยเหรอวะเหลือจะเชื่อนะเว้ย ไอ้เย็ดลู่6ไม้อะมึงอยู่ตรงกลาง6ไม้นะมึงจะพุ่งหรือยัง7ไม้แล้วมึงยังไม่พุ่งอีกเหรอ มึงก็ขี้เกียจไปไอสัตว์พุ่งถูกตามกูด้วยรอบนี้ นับหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนับสอง ขออนุญาตนับสามต่อ งืดจริงเลยวันนี้ เฮ้ยตั้งแต่เช้ามันก็เล่นผมเลยเหรอวะไอสัตว์ ขออนุญาตนับหนึ่งฮะ ไม่ขึ้นจริงวันนี้ว่ะ นับหนึ่งครับ ขออนุญาตนับสอง ขออนุญาตนับสามนะ ไม้สี่แม่งโดนตลอดเลยวะ ทำไมมึงเหนียวอย่างนั้นวะวันนี้ หรือว่าเคล็ดเรามันอยู่ที่50 บาทวะวัยรุ่น50 บาทเต็มมือเสียงเซฟดังแบะเมื่อกี้ ขออนุญาตนับหนึ่งนะ ขออนุญาตนับสองครับ ขออนุญาตนับหนึ่งนะ นับสองไปวัยรุ่น มาว่ะแล้วกูมาไง มาแล้วกูมา กูไม่กลัวมึงหรอกไอสัตว์มาดิไอ้เหี้ย ทอมทรงเหนียวเซฟตอนนี้ค่ะพ่อมึงอะไอ้เหี้ย โอ้โหไม้สุดท้ายของเรานะทุกคนนะ500กูปิวเหรอเพื่อน เวอร์อะเวอร์เกิน เวอร์เกิน โอ้ มันล็อกครับผมมันล็อกสัตว์ โอเคเดี๋ยวมาเจอวันต่อไปทุกคนนะวันนี้2วันนี้ไม่ใช่วันของผมเลยว่ะโดนไปเท่าไหร่วะไม่เป็นไรเสียได้ครับเบาๆ มาเจอนะจ๊ะทุกคนจ๋าสวัสดีจู้